สวัสดีครับ หลังจากทำการเปลี่ยนจอนะครับ Oppo เอ หนึ่ง เค ไป เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนจอเองนะครับ อันนี้เป็นจอที่เปลี่ยนไปนะครับ ที่แตก เปลี่ยนไปเรียบร้อยก็ได้มาเป็น นี่แล้ว ยังไม่ได้ลอกสติกเกอร์ที่ติดกระจอมานะครับ เพราะว่า จะเปลี่ยน ใส่ลองใส่เองดูครับ เพราะว่าที่เขาแถมมาให้ก็คือ กระจก ฟิล์มกระจกตัวนี้นะครับ แบบ นิรภัยหรือเปล่านะครับเนี่ย ไม่รู้เขาติดยังไง ก็ศึกษาหาข้อมูลดูนะครับ อันดับแรกก็ ทำการลอก ลอกฟิล์มที่เขาติดกับกระจก ออกก่อนนะครับ ลอกเสร็จเรียบร้อยวางไว้ก่อนนะครับ มันก็จะมี ชุดทำความสะอาดนะครับ แบบแห้ง แบบเปียกกับแบบแห้งนะครับ เช็ด กระจกเนี่ยครับ ชุดทำความสะอาดนะครับ เช็ดให้เรียบร้อย อย่าให้เหลือ รอยคราบ ต่างๆนะครับ ลืมไปครับ ลืมเอาขอบ ลืมเอาขอบ ลืมเอาขอบนี้ออกก่อนนะครับ นี่ครับ ลืมเอาขอบนี้ออกก่อนนะครับ ทดลองทำเองครับ เพราะว่าเขาแถมมาให้แล้ว หลังจากเราเปลี่ยนกระจกไป เปลี่ยนกระจกก็ทำเอง ติดฟิล์มกระจกก็จะลองทำเองครับ สังเกตดู เช็ดให้เรียบร้อยอย่าให้มีคราบฝุ่นนะครับ ห้ามเปิดพัดลมเขาว่างั้นนะครับ หลังจากมองดูเงาแล้วนะครับ ไม่มีรอยนะครับ ไม่มีฝุ่น สังเกตด้วยตาเปล่านะครับว่าว่ามันไม่มีฝุ่นนะครับ ไม่มีฝุ่นไม่มีขนอะไรมาจับ จากนั้นก็เอาเบอร์สองครับ เช็ดอีกทีครับ ดูอย่าให้มี ฝุ่นจับนะครับ สังเกตด้วยเงานะครับเงาสะท้อน เรียบร้อยก็ ฟิล์มกระจกมาครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ ลอกฟิล์มกระจกมานะครับ วางลงให้ได้ จัดให้เข้าที่เข้าทางครับ ได้เหลี่ยมได้มุมเรียบร้อย ได้เหลี่ยมได้มุมเรียบร้อยก็วางครับ วางเสร็จก็บอกให้รูด นี่แหละครับ มันก็จะเหลืออากาศ เหลืออากาศอยู่ตรงมุมๆนี้นะครับ เราก็ไล่อากาศออก ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ เล็กๆน้อยๆใส่ฟิล์มกระจกเอง กระจกนิรภัยด้วยนะครับ ซื้อมาเปลี่ยนเองก็ไม่ยากครับ เรียบร้อยครับ เปลี่ยนฟิล์มกระจกนิรภัยนะครับ ที่เขาแถมมากับตอนซื้อจอนะครับ อันนี้จอเก่า เปลี่ยนเรียบร้อยทำเอง ก็ไม่ยาก อันนี้ฟิล์มกระจกก็แถมมาก็ใส่เอง เรียบร้อยครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ